ไปหน่อย
ว่างๆไม่มีอะไรทำเป่าลูกโป่งหัวนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยเป่าจะได้กับพวกออกเลยอันมัน นั่น ได้เลย โอ้ย
เรียนกับผู้ใด มอใด เรียนกับกูเบิดว่ะ
โอ้ยจันโยเป่าบ่ออกล่ะ มีงานทำ มาช่วยคุณครูเป่าโป่ง
เบิดแล้วครับ
อ๋ออยู่ที่หูเจ้าของมัน
เย็น
เบิดอย่างสมุหูเจ้าของมัน
ท่านเด็กคือบ่มีความสามารถคือพ่อใหญ่
นี่ไปว่ามันหัว ที่มองหัว
มันแย่เป่ายากเลย
หัวปอยย่างเฉยเนาะ ปล่อยออกปล่อยไม่
หยังแก้วน้ำ VIP เสร็จ
บัว โอ้ยหลายแล้วต้น เอาใส่ใส่เนี่ยกี่เบิด ใส่เนี่ยบ่ คอนจูเลชั่นนั่นบ่
โอ้ย คุ้มดัง คุ้มดัง
งานหันเลย กำลัง เป่าสนุกสนุกหมดจ้อยเนาะ โอ้ยลูกอะไรเนี่ยลูกโป่ง
ป้านะ
ไม่ใช่ลูกอะไรลูกโป่ง งานอันก็ งานปัจฉิมนิเทศ นักเรียนม.6 ม.3 เรียนหนองแหนผัด มันจะไปแต่งเวที แต่งเวทีขนาดหรอ อ้ายปลารับปริญญา รับปริญญาบ่ได้งามปานนี้เนาะ อันโย รับปริญญาบ่ได้งามปานนี้หว่า อันนี้ โอ้ ไผสิบ่อยากมาร่วมงานเนาะ ผู้บ่มาร่วมงานก็บ่จักความงาม ปัจฉิมนิเทศ
หวานเอาน้ำอีกไหม หวานเอาน้ำไหมคะ พออีกว่ะ
ครับ Congratulation Congratulation อ่านถูกไหมแหม่ม อ่านถูกไหม Congratulation <laughs> อ่านว่าไงเนี่ย คอน อ๋อ <laughs> Congratulation Congratulation
คอนเกรส คอนเกรส
มาไม่ใช่ของแตะเหรอ Congratulation ไม่ใช่ขอนแก่น tulation นะ มัน congratulation ใช้ลูกโป่งประดับ นำการผลิตโดยหนูแหม่ม
อะไรนะคะ
ผลิตลูกโป่ง
เอา
โอ้ มาเยอะแยะเลยทีนี้ โอ้โห น้ำไปแผงหนึ่ง น้ำเป่าแผงหนึ่ง โอ้ นี่เป่า เด็กๆ ก็ช่วยเป่า เป่ามาเป็นแผง เป็นแผงเลย เสร็จก็เสร็จคราวนี้นอนแหม่ม น้ำจะระเบิดอีกหมดก่อนเด้อ รีบเอาไปประดับเด้อ ต้องเอาแก๊สใส่เข้าไปมันลอย Congratulation ยินดีต้อนรับ Congratulation แปลว่าอะไร นี่ว่ายินดีต้อนรับ มัน
อะไร
เอาก็ระเบิดที่
ใช่แตก
มันแน่นเกินไป นี่อยู่หอย
แก้เลยพี่แก้มันใส่เลย
เอาใส่ดิแต่มันจะเบิดหมดก่อน
เชือกมันไม่มีแล้ว
มันมีลมไง
เฮ้ยมันเหียมันเหีย
มันมีลม
ตู้
มีลม เดี๋ยวไปเคาะเคาะแตกตรงนี้ มันมีลมลมพัดสีกันแตก ใช่ไหมครับ อย่างนี้หนึ่ง Congratulations. มีการผลิตกันเต็มไปเลยนะครับ มีฉากข้างเวที โอ้ ฉากข้างเวทีนี่คักกะหมูเนาะ เอาคักกะหมูเนาะ ระวังเด้อ จับให้แน่นเด้อ ลมสิพัดตกลงมาเด้ บ่ลุง ครับ สำหรับงานนี้ก็คงจะช่วยกันแค่นี้นะ ลากันสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจสุทธิชัย ชาแนลด้วย สุทธิชัย ชาแนลจะมีกำลังใจทำงานต่อไป เมื่อมี FC แฟนคลับให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เท่านั้นแหละ มีกำลังใจ